เริ่มทยอยมานะครับวันนี้20กว่าคนนะ แต่ว่าก็กระจายกันไปครับ กระจายกันไป คนที่หาอยู่ในชายป่าก็หาอยู่นะ แต่ของคุณลุงเนี่ยจะหาตามหลายทางเดินเลาะมานะฮะ มาถึงก็ไหว้พระนะ เนี่ยฮะ
หนึ่ง
นี่ฮะ
คันเราออกไปฮอดทางนี่
มาถามหลวงพ่อนะ
มันอาจสิเราอาจสิขี่รถไปผมเห็นว่า เราห่อเขาไปพร้อมแม่นบ่
ไม่มีห่อเขาแล้วครับ
เอา คือว่าห่อน้ำไปพร้อม
มันเป็นห่อขนมมีอยู่3 อัน 4 อันก็
เออนั่นล่ะ
น้ำขวดเดียวนี่น้ำขวดเดียวนี่
บ่ อันนี้หมายถึงว่าสันนิษฐานใจเราวันเถอะว่าเรานี่
ครับ
เราบ่ได้หวังไว้ว่าสิไปให้เจ้าของตาย คือเราไปย้อนความเครียดน่ะนะเพราะครูบาว่าเครียดเราบัดนี้ เขาจะไปพ้อรถแหมที่ว่าไปอยู่ข้างทางอะนะเห็นบ่ ตามเขาว่าที่ว่าเห็นอยู่ข้างทางเห็นบ่ มานี่เรามาห้าอันคือว่าเรามีเงินอยู่
ไอ้เงินนี่ โอ้ยผมก็ไม่รู้หรอกอันนี้แต่ไม่มีนี่
ว่ามี 500 บาทครับ
ฮะ
เงินติดกระเป๋าอยู่500บาท
เออบัดนี้สมมุติว่ามัน
กับห่อขนม
พ่อรถมอไซค์เหมือนพ่อเด็กน้อยพ่อหยังไอ้นายไปส่งกูบ้านนั้นบ้านนี้เนี่ยแต่เราไปเรื่อยๆนะความเกิดเพราะว่าซั่น
จาก ตรงนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะ
อันนี้ก็เป็นไปได้แต่หมายถึงว่าเขาคิดมันต่อ
ถามมาเป็นไปได้ไหมได้ครับ
เขาต้องคิดไปตามรูปการหมายถึงว่าแต่เพราะว่าหนึ่งสติเราก็ยังดีอยู่ แต่ว่าในครอบครัวเราสิมันสิเว้ากันสื่อความหมายกันบ่ถือแต่เราหุ่นยินว่าเราก็ไปหาเหรียญบ้านนั้นบ้านนี้เว้าดีๆอยู่นะ เราอีกอันหนึงที่เราถ้าไปฮอดทางลาดยางเราต้องไปเล่นจังพวกตะแลเนี่ยก็ต้องไปแวะดิเพราะว่าเราเป็นคนมักเว้าบ่แม่นบ่
ครับไอออกไปบ้านใครที่ว่าตามที่ว่าเห็นกันอยู่รอดนั่นน่ะ
อืม
แต่ตามที่ผมอยู่บริเวณเดียวกันเลย
นี่ฮะ
อืม
แกไม่เคยไปบ้านใครเพราะว่าในรุ่นเราเขาเดียวกันนี่
ชาวบ้านเนาะมาถาม
ไม่มีหมู่คุย
แกรู้จักตะแลอยู่มั้ง
หลวงตานะครับ
รู้แต่ว่าไม่เคยไปหากันดอก
ถามหลวงพ่อเนาะ
แต่รู้เพราะว่า
แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเราถ้าเราไปฮอดหันเราต้องรู้ว่าเราอัน เราย่างเราต้องรู้ว่าเป็นทางหลักเหมือนว่าเราก็มาอยู่โดนว่าล่ะ
ครับ
เราก็ต้องรู้
คนเฒ่าพร้อมดงเลยล่ะครับ
เออนั่นแหละบัดนี้เสียเราย่างเข้าป่า ผู้ใดสิบ่ย่านตายคนมีประสบการณ์มานั้นเพราะว่าเราก็รู้จักเด้อยู่ในป่ามันลำบากคำใด
คือว่าช่วงหลังมาเนี่ย
อืม
หมายถึงว่าก็ช่วงหลังๆมาเนี่ย
อืม
บางทีแกก็หลง
อืม
แกก็ลืมด้วยกัน แกไปพอไปนาบางทีไปแล้วจะกลับบ้านนั่นแหละกลับไม่ถูก
อืม อืม
คือว่ายังชุดก่อนเนี่ยมาได้อยู่นี่ที่ว่าชุดแรกเนี่ย
เออชุดแรกที่ครูบาว่ามันอยู่ใต้บ้านเก่าใต้นี่ที่ว่า
นี่ฮะกำลัง
ไ
ติดน้ำนั่นน่ะ
มาปรึกษาหลวงพ่อนะ
ใต้
ต่
ครับ
คลองอ่ะ
ตะเวลัดลงมาก็ไปดูบอลเก่า
อืม
แกไปอยู่ในโกหนามไงที่ว่าไปป้าเนี่ย
นั่นละ ติดน้ำนะอันนี้ครูบาก็สงสัยว่าท่านขึ้นถ้ามันออกว่าพ่อเนี่ย เพราะว่าสัญญาคนนี่มันความจำเนี่ยมันสิบ่เหลือหลายถ้ามันจำสภาพเก่าๆคือมันสิเป็นเด็กน้อยน่ะนะเป็นเด็กน้อยแล้วมันสิคิดพ้อแต่บ้านเก่าแหมเข้าใจบ่
ครับ
ถ้าหันหน้าจั่งใดคือไปแต่บ้านเก่าเพราะว่าคนมันก็สิเตรียมตัวไปบ้านเก่าแล้วนะ
ที่นี่มาบ้านนี่ก็ตามหาเนี่ย ที่ตามหาแต่เส้นทางเก่าๆคือแหล่งเป็นทางเก่าเช่นอย่างว่าไปทางวัดนู้นวัดของการเสริมคือสมัยตอนน่ะทางเก่าก็จะขึ้นเส้นนั้น
อืม ถ้ามันไปทางนั้นน่ะคือมันเลื้องกว้างคนที่เห็นตามครูบาว่ามันน่าสิเห็นแล้ว แล้วก็มันก็ย่างง่ายแต่ว่าหมองยากๆนี่แล้วแต่เฮากองเฮ็ดไว้นี่มันก็หลงหมองที่ครูบาว่า
ครับ
คือวันนั้น
เฮามันเฮาก็บ่ได้สันนิษฐานว่านั่น
วันนั้นตอนถ้าจะไปทางนั้นน่ะคงไม่ไปเพราะว่าแกรู้ว่าเขาปลูกมันอยู่
อืม อืม
เขาปลูกมันดักทางเขาปลูกมันเส้นทางที่แกแต่ว่า2-3 ครั้งที่แกไปเนี่ยแกไปแล้วทางนั้นทางเดียว
อืม
อย่างวันหนึ่งนั่น เขาไปปุ๊บผมก็โทรให้เหี่ยวไปรับผมอยู่สีคิวเขาบอกเขาไม่มีโทรศัพท์เขาโทรไปหาผมว่าให้เหี่ยวมารับ ผมอยู่ตรงนี้เด้อป่ะ
อืม
เดี๋ยวก็จะเข้าป่าก็เหี่ยวก็รีบพอหาว่าไปเห็นก็วิ่งดิ่งขึ้นไปรับกำลังจะเลี้ยวเข้าใบนายกำลังจะอยู่ตรงบริเวณนั้นเนี่ยกำลังจะเข้าป่ากันก็ไปดับมาก่อน
มัน
ก็หลายครั้งคือชมนานจะขึ้นแต่ฝั่งนั้นฝั่งเดียว
บ่ว่ามันนั่นคือเฮาหลงป่าเนี่ย
นี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับที่ชาวบ้านนะ
มันโอกาสหลงไปได้แต่คันหลงแล้วคันติดน้ำแล้วเป็นวังวน
ขึ้นมาถามหลวงพ่อนะว่าเพราะว่า
ก็ได้ว่าหม่อง
เคยมีป่าน้ำที่อยู่ด้านโน้นนะที่คุณตาเคยเดินแล้วไป
คือ อันป่าน้ำแถวนี่อ่ะ ครูบาก็เคยไปอยู่มันทรหดอีหลี
ติดกับป่าน้ำเลย ไปไหนไม่ได้เลยนะครับ
ป่าใบป่าหวายป่าน้ำเนี่ยครูบาว่า
เป็นป่าหวายนะครับ
บ้านเนี่ยก็บุกมาตลอดเลย
บัดนี้ ก็เลยมาถามว่ามีเป็นไปได้บ่ให้
หนึ่งมันก็
หลวงพ่อนะครับเพิ่น
มีสองอย่างมันคือถ้าเรารอดเนี่ยคือว่าเราบ่ได้เข้าป่า
ตั้งคอสันนิษฐานซอย
ถ้าเข้าป่าแล้วเฮ็ดจั่งใดก็บ่รอดนะ
ที่นี่มาเช้านี่ ก็มาวางบ่ายๆวางช่วงก่อนเที่ยงก่อนจะมากินข้าวเที่ยงกันนี่ หาไม่หาไกลหาจากเราคุยเกิงเราป่าตีนเป็ดมันนั่น
อืม อืม
ที่นี่ก็เหมือนไปเห็นรอย
อืม
เดี๋ยวก็ว่า ไอ้ดูอย่างนึงก็เหมือนจะรอยคนนั่งหรือว่านอนแต่ไอ้
อืม
ลุงก็เห็นรอยนะครับ
ยาเนี่ยมันก็เหี่ยวๆด้วยเพราะ
คล้ายๆรอยคนนะ
ทุบมันแรงด้วย
คล้ายๆคล้ายๆรอยคนนะครับ
มันก็จะตายว่าครับแต่ดูอย่างนึงมันก็เหมือนไอ้กออื่นมันก็ตั้ง
อืม อืม
มันก็
แต่ว่ามันกอตายก็มีกอเป็นก็มีนั่นแหละ
ก้ำกึ่งอ่ะ
อืม
มันก็กำกึ่งกำกึ่ง
มันก้ำกึ่ง
อืม
ที่ตรงนั้นก็บริเวณตรงนั้นเขาซ้ำกัน ก็ซ้ำกันอย่างดีแล้วคือเขาสองรอบเลย
อืม
นี่เขาบริเวณนั้นที่
แต่ว่ามื้อนั้นครูบาก็บ่แม่นอุปทานดอกครูบาหดน้ำทุเรียนหนีกินเหม็นอื้อบ่ใช่บุญบ่หาก็บ่เห็นคือกันนี่
ในกลิ่นอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ป่าทุเรียนเนี่ยมันเป็นมันนี่หยังตายอันนี้มันครูบาก็ซ่อมใส่ทุเรียนมันหาย
นี่ฮะกลิ่นแปลกๆนะ
ครูบาว่าโอ้ว่าแม่นพ่อพ่อใหญ่บุญ
ที่ พระได้
ก็บ่ได้คิดว่าเราสิมาทางนี้จักเที่ยดอกแต่มันเป็นได้กินปุ๊บหน่อยๆนะ
กลิ่นนะ
ก็เท่านั้นแหละก็จนแงกเข้าไป
ครับหลายมื้อยังครับครูบา
จนแยก วางหมู่บ้าน
โอ้เมื่อวาน
ก็แค่มาบ้านนี่ที่นี่
มัน
สมมติว่าเองอันที่เองไปเห็นรอยนี่
ได้กลิ่นเหม็นเมื่อวานนะครับเห็นครูบาบอกนะเห็นพระบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเมื่อวาน
พอแกจะไปอยู่ตรงนั้นแล้วแกกลับมานี่สมมติว่าจะขึ้นบ้านเนาะ ไปเห็นที่ว่ารอยถ้าใช่ไม่ใช่ เดินเดินเดินขึ้นมาคุยเกินเดินจะเข้ามาบ้าน ที่นี่ระวังมาสมมติมาถึงบ้าน แป๋วบ้านซักอ่ะเขาอาจจะไม่ถูก
อ่ะนี่ครับยังมีบางส่วนนะครับอยู่ชายป่าด้านโน้นนะครับกำลัง
อาจจะเดินตะเลิดมาแบบนี้ สันนิษฐาน
สงสัยแต่ว่านกมันคาบ
ทยอยขึ้นมา ประมาณ20กว่าคนนะที่หาอยู่ช่วงบ่ายนะครับ
เปลี่ยนคาบอัน
ก็มีคนมาสมทบเรื่อยๆเนาะ
หมูคาบหยังมันกินหลายมันก็เลยเป็นกินหน่อยๆก็ยังหาอยู่ดิว่ามันกินก็ได้กินคือกันคือยังไปพ่อหมูเน่าล่ะ
ครับ
นี่มันอยู่ใต้นี่
ยังไปบ้านนี่ก็วิ่งฮะ
ก็เอ้าผู้บานหดน้ำแล้วแต่ก็ผู้บาเคยย่างพี่ผู้บาก็ยังย่างรอไปพูดนอกก็คือจากหาคือกันดิแต่ว่าอันก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งป่าเจ้าของหรอกวะ แต่ลองไปหาเบิ่งสุหมองแหละแต่ว่าผู้บาว่ากัน
สมมติว่าเห็นมีบนที่ว่าใช่ร้อยก็ไม่ใช่ร้อยเกิดว่ากูเดินกลับบ้านที่นี่เกิดมาถึงบ้าน ไอ้ติง
จำบ่ได้
จำไม่ได้สามแยก
จำทางเลี้ยวบ่ได้
หรืออาจจะเดินตะเลิดมาทางนี้
อ่ะนี่ครับ กำลังจะพากันไป
อาจจะเลี้ยวไปบ้านก็เลี้ยว
ทางเลี้ยว
ดู
ไปไม่ถูกคือในข้อสันนิษฐานตัวเอง
ตรงบริเวณด้านนู้นครับที่
ก็ต้องหา
พระได้กลิ่นเหม็นเนาะ
คือไปเห็นรอยเดียว
ว่าใช่
นี่
คุณตาบุญหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะลงไปดูนะครับเดี๋ยวชาวบ้านน่าจะรอกันก่อนแหละ
ปลาทุเรียน
ต้องไปหานี่ล่ะฮะแต่มัน
ครับเพราะว่า ตอนนี้ชาวบ้านกำลังทยอยขึ้นมา
ไอ้จะลงตรงนั้นจะลงระหว่างครัว
ปลาทุเรียนก็ที่ตีกลับ
นะครับน่าจะรอกันก่อนแหละนะครับ
ที่ลงระหว่างครัว
ไปแถวแถวบ้าน
คือในกรณีนี้บางทีว่าแกวางครัวนี่เห็นบ้านตรงไหนน่ะหัวแกเกิด
ตีกลับไป
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ
แกนึกได้ คือ ยังไงแกก็ต้องมาหาน้ำ
เนี่ยพระอาจารย์ได้กลิ่น
แม่ลา
เหม็นอยู่ด้านนู้นนะครับ
บางคนว่าเขาคนแต่ว่าเราอย่าลืมเด้อพวกนี้
คล้ายกับกลิ่นซากศพเนาะ ตอนนี้รอชาวบ้านนะลงไปดูนะครับ
คนมีฐานเด้ ตามที่เคยอยู่น้ำครูบาว่ามันท
เป็นคนที่รู้
มารวมกันก่อนเนาะ
ำเราเป็น
แล้ว
เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
คนฉลาดเด้
ก็บ่ธรรมดาแหละครับ
ขอลงคลิปก่อนนะครับ
เราสามารถเว้าเรียนน้ำครูบาเว้าเรียนเราเป็นคนล่าเริง